คือระยะยาวนะครับ2ปีบวกขึ้นไปเนี่ยผมว่าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าผมว่า จริงๆผมค่อนข้างจะ bullish นะว่า cycle การลงทุนที่ดีสุดมันเริ่มขึ้นละ นะครับต้อง allocation เข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
สัดส่วนที่เคยลดน้ำหนักหุ้นไทยไปต้องกลับเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยว foreign ก็จะกลับเข้ามาที่ผมบอกไปพอเรา outperform หุ้นใน MSCI เราจะเพิ่มขึ้นน้ำหนักเราจะเพิ่มขึ้น passive fund เขาจะกลับมาโฟกัสแล้วไม่ใช่แค่ MSCI อย่างเดียวครับมันมี FTSE อีก มันมีตัว Wisdom Tree นะครับวันนี้ ETF มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกเลยนะครับมันก็จะเป็นโอกาสที่เราจะไปได้อีกไกลมากแต่ว่าผมยังไม่อยากจะให้ภาพแบบกาวกับนักลงทุนมากเพราะว่าผมก็เห็นความเสี่ยงเรื่องนึงก็คือเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐเหมือนกันนะครับคือต้องค่อยๆดูเฟดไปเรื่อยๆนะครับว่าเขา
อืม
manage expectation ได้ดีไหมนะครับถ้าวันที่ตลาดคิดว่าเฟดเองเนี่ย
ค่ะ
behind the curve เนี่ย คือ มันจะไปไม่ได้ครับคุณต้าทุกอย่างจะหดลงเร็วมากคือถ้าเกิดเฟดยังไม่สามารถ
อืม ก็คือสุดท้ายมันจะไปเอฟเฟกต์กับเราอยู่ดีค่ะ
ใช่คือถ้าเกิดเฟดไม่สามารถ boost ความเชื่อมั่นได้ว่าเฮ้ยเขาเอาอยู่เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐจะลงเร็วมากเลยครับคือตอนนี้มันเริ่มชะลอลงอะแต่ถ้าเฟด
ค่ะ
เริ่มลดดอกเบี้ยช้าไปเอาแค่มุมนี้แล้วกันนะครับลด25นะครับเจอโรมก็ต้องส่งสัญญาณด้วยว่าลด25แล้วยังไงต่อมั่นใจไหมนู่นนี่ถ้ามั่นใจก็ไปต่อได้แต่ถ้าลด50แต่คนบอกว่าดี
อืม ค่ะ
นะครับมันจะมีมุมกันถ้าลด50แล้วเอ้ยทำไมลด50มันจะเริ่ม question เหมือนกัน
อืม
behind the curve อยู่หรือเปล่าคือถ้ารอบแรกมาลด50เลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะสำคัญนะครับมากกว่าลด25หรือ50เนี่ยหรือลดกี่รอบคือสิ่งที่เจอโรมเพลพูดนะครับจริงๆเนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยลงเร็วหรือช้าไม่ได้มีความหมายกับตลาดผมพูดภาพนี้นะครับความหมายตลาดคือรู้แล้วว่าดอกเบี้ยลงแล้วตอนนี้
ค่ะ
enjoy การลงทุนได้แต่ลงทุนแบบระมัดระวังเพราะกลัวว่าจะเอาไม่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเจอโรมพาเวลจะต้องทำเรื่องนี้แต่พอเรามาดูโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเรามั่นใจระดับหนึ่งว่า สิ้นปีนี้จนถึง มกราคมปีหน้านะครับหรือว่ากลาง quarter หนึ่งเนี่ยยังน่าจะไปได้อยู่ศรีสรัฐเราดูจากโครงสร้างณปัจจุบันนะแต่เราก็จะประเมินเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเห็นจุดที่มันเฮ้ยมันมาแล้วถ้ามันมาเนี่ยเราต้องยอมก่อนรอบหนึ่งครับพี่ท่าปรับน้ำหนักกันไปก่อนก็เลยเป็นภาพที่ผมบอกว่า
<chuckles>
ผมมองภาพ ไปได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมี
ค่ะ
uncertainty เข้ามาเรื่อยๆเราก็ต้องตามดูกันนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าถามว่ากลับไป 1,800 หรือมากกว่านั้นเป็นไปได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับหรืออาจจะเร็วก็ได้ถ้าเกิดทุกอย่างมันเข้าทางทั้งหมดอย่างในภาพรวมผมว่าตอนนี้จะถึงปลายปีเนี่ยลงทุนได้ครับแต่ว่าให้ไประมัดระวังช่วงการปรับเล็กๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นจากกระส่งสัญญาณของตัวFOMC ขยักหนึ่งกับ short term อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องตัววายุภักษ์ตอนเข้ามาก็อาจจะมี foreign มีการ trim position บ้างนะครับก็ต้องดูว่า dynamic ของวายุภักษ์เองเนี่ยประคองได้มากน้อยแค่ไหนครับผม